ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วใบไม้เริ่มร่วงแล้วค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งเห็ดอีกหม้องหนึ่งค่ะ หม้องนี้แต่กี้บ่มีน้ำเดี๋ยวนี้น้ำเต็มค่ะฝนตกหลายค่ะหม้องนี้ แต่กี้แห้งเดี๋ยวนี้มีน้ำปลายังเบ็ดตะกะตะ น้ำท่วมไปหมดแล้วค่ะ เป้ละกะ ไปค่ะ ใบไม้เปลี่ยนสีว่าหันเอาเลยก็ ซึ่งมันจะมีพระอาทิตย์ออกแสงหน่อยหนึ่งค่ะ บรรยากาศ ไปค่ะพี่น้องเบิ่งวิวขี่เบิ่งวิวไปนำ สวยงาม ฤดูใบไม้ผลิ ซึกๆ สวยงามค่ะ Tosi kauniin kukkia, keltainen. สีงามค่ะใบไม้สีเหลืองอ่า somebody there already. Sieni. Voi että. Somebody already. อ่าเขาจอดแล้วค่ะ จอดบ่ได้แล้วค่ะ Somebody บ่เสียนี่ Ei voi haluaako เขาเข้าแล้วเข้าบ่ได้แล้วค่ะว่ารถมันจอดได้หม้องเดียวค่ะ รถผู้ใดบุค่ะ จะบ่ได้ไปดอกค่ะ เอาแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ อืมเห็นหยังเนาะบัดนี้ ค่ะ อืมเป็นตาย่างยากแท้ละบัดนี้ อากาศเย็นค่ะ อื้อลมอีกต่างหากบัดนี้ อื้ย บ่เป็นตาย่างดอกค่ะฟังพี่ค่ะ หลุมเป็นดอนนะเฮ้ย แข้งขาแฮ่งบ่ค่อยดีไปหม้องใหม่ค่ะ แต่ใบไม้ค่ะร่วงเต็มหมดแล้วฤดูใบไม้ผลิ ไม้มันสูงมัน ใบไม้มันปกต้องไปหม้องใหม่ อันนี้มาเบิ่งหม้องใกล้หม้องจอดเรือค่ะ จอดเรือก็อยู่ข้างในทางพู้นก็เลยย่างมาเบิ่ง ไปกัน เบิ่งใกล้บ้านแล้วบัดนี้ ขยันบ่ค่ะ ไปถ่ายข้างนอกแดดมันส่องค่ะมื้อนี้วันอาทิตย์ อือฮึ มันก็มาละกะ มันก็มาละกะ Don't put so much put นิดหน่อย มันก็ hyvä töitä. เห็นปะ กวาดเศษใบเศษอะไรค่ะ ซื้อว่าเปียกลงน้ำแข็งลงค่ะ หิมะตกจักหน่อยยามมื้อคืนค่ะ แดดดีค่ะมื้อนี้ ความขยันเฮ็ด สิไปช่วยเพิ่นดอกแต่ว่าเฮ็ดหลายบ่ได้ซื่อว่าข้อมือบ่ค่อยดี เทิงข้อเทิงกล้ามเนื้อมือข้างซ้ายปวดปวดจักหน่อยค่ะ คืออากาศเย็นแท้มีแต่ตะนานน่ะ Minus ว่ะ ลมด้วย ใบไม้ร่วงหมดแล้วค่ะ อื้อร่วงเต็มหมดแล้วค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์สาวน้อยร้อยเอ็ดฟินแลนด์ให้นะคะ บ่ได้ลงคลิปโดนค่ะมันนานบ่ค่อย ว่างอะ แต่สิหาถ่ายอิหยังแล้วบ่มีหยังพู้นน่ะต้นไม้ก็ร่วงใบไม้ร่วงหมดแล้ว เอ้ยเนาะ กวาด เบิ่งผลงานเพิ่นกวาด กวาดแต่ละกองแต่ละกอง เทื่อละกองเทื่อละกอง ตอนเรากวาดเรากวาดรวมกันกองเดียว เออเพิ่นขี้คร้าน <laughs> ย่าง <laughs> ถ้าเรากวาดเราสิกวาดกองเดียวรวมกันนี่ไปให้เป็นกองเป็นกองเป็นกอง เป็นกองไว้ความฉลาดของเพิ่น โอ้ยเนาะแค่นี้เนาะ
Pannaan nyt noin säkki ja sitten vielä vähän lisää.
Ei tarvii. Antaa olla ja tekee tuolle. Tarviiko apua? ทำความสะอาดใบไม้แล้วค่ะ On kylmä. Tai tämä nukkuu. Ei, ei. Nukkuu. Se on sen petona kulta. Se on sen peto. Ei. Tämä helppo. No niin.
Ei se nyt tälleen.
Ja jalka. No niin. No. What you think?
Siis, mä olisin tehnyt sun paljon helpommin.
No niin. Okei, mä tekin itse. No niin.
Siis,
Vartti.
koko aika.
Mm.
Miksi?
No sehän video. Tässä helppo. Nyt se video. Kahville tai
Onks taas päällä? Ei. En oo koskenut mitään.
On.
Selvä. Mistä? Joko riittää?
Tämä
Ja.